ครับสวัสดีสตูดิโอ ตลาดสด ศรีวิชัยออนไลน์วันนี้มีผักสดแนะนำคุณลูกค้า มีอะไรแม่วันนี้ที่มาใหม่ๆมี
กระชายค่ะ
กระชายและอะไรต่ออ่าบอกทาง
ขิงค่ะ
ขิง อ่า
มีพริกค่ะ
ตามด้วยพริกแล้วก็
แตงกวาค่ะ
แตงกวาและอะไรต่ออีกครับ
ลิ้นฟ้าค่ะ
อ่าลิ้นฟ้า
มันค่ะเพิ่งมา
มันมัน
อุ่นๆนะคะ
เพิ่งมาโอเคแล้วอะไรต่อครับ
ฟัก
อ๋อฝักสวยๆฝักอ่อนวันนี้เพิ่งจะมาใหม่ๆเลยครับ
สวยๆค่ะ วันนี้ฟักสวยๆนะคะ อันนี้
ตามด้วยโอ้
มะละกอ
มะละกอ
สวยมากค่ะ
มะละกออย่างสวยเลยวันนี้อย่างงามแล้วก็ตามด้วยอะไรอีกอย่าง
ค่ะ ฝรั่งค่ะ
มีฝรั่งด้วยอ๋อฝรั่งกิมจูก็มาครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
มีฝรั่งกิมจู
มีผักปังด้วยนะคะ
มีฝักปังและมีอะไรแนะนำคุณลูกค้าต่อแล้วครับคุณแม่อ่ะ
มี
เอาแม่สีว่าเอามามาทางนี้มาทางนี้โอ้แขนสั้นแขนสั้นอ่ามีอะไรต่ออ่า
ผักกวางตุ้งค่ะผักบุ้งจีน
มีผักกวางตุ้งผักบุ้งจีนมีคะน้าอ่า
มีคะน้า มีผักเขียวค่ะ
มีผักเขียวเนาะแล้วอะไรต่อ
แล้วก็อันนี้พิเศษนะคะ เพิ่งเก็บใหม่ๆนะคะ
ผัก โอ้
ผักขมค่ะ
อยู่ผักขมครับผักขมอ่อนๆเลยวันนี้
อ่อนๆนะคะ
ครับโอเค
ละอ่อนมากค่ะ ละอ่อนเหมือนคนขายนะคะ
ครับ โอ้โอเคครับคุณลูกค้าแล้วก็ค่อยพบกันที่เก่าเวลาเดิมครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ